ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนี่ก็มาโนรอบซ้ำแล้วครับวันนี้ อย่างนี้ก็หัวน้ำไม่เคยปลาทักรอบนะครับเพื่อนๆนี่อยู่บนหัวผมนะครับไม่สูงครับตอนนี้ นี่ครับผมขึ้นไปก็ประมาณ น่าจะไม่เกิน10 เมตรนะครับเพื่อนๆ10 เมตรน่าจะได้ไม่รู้ได้ไหมประมาณ8 เมตร9 เมตรหัวน้ำมงๆแล้วนะครับ หัวน้ำมันยาวตั้งแต่โคนกิ่งนะครับจนว่ามาถึงรัง ตีตัดไปแล้วก็ประมาณเม็ดกว่าๆนะครับเพื่อนๆหัวน้ำนี่ก็โตมาไม่แล้ว เดี๋ยวก็ลุ้นกันเลยนะครับว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงแล้วครับรอบที่3นะครับ รอบแรกก็10 บวกนะครับเพื่อนๆรอบที่2ก็ประมาณ10 กิโลกว่านิดนึงครับรอบที่3รอบนี้ก็ต้องขึ้นมาเล่นครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมตั้งจะโรยลงหลังนะครับแล้วก็ทำมองทำกบเสร็จแล้วนะครับ ใบตองห่อโดยใบสาบเสื้อนะครับง่ายๆควันดีแน่นอนครับแบบนี้ ไม่ต้องกลัวกายไฟจะร่วงลงมาติดส่วนเขานะครับ มันเป็นหมอนนะครับมันไม่เป็นกาย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งนะครับ เพื่อนๆจุดกบแล้วปั่นเป็นกระยุ่งเลย ประมาณ3 เมตรตึงผึ้งนะครับ โอ้รังเดียวเบอร์เริ่มครับ หมกควันไปแล้วครับผม ขึ้นมาตึ้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูครับ หัวใหญ่แค่ไหนนะครับดูครับเราเป็นว่านะครับ ยาวว่าแล้วรังนี้ ใหญ่มากนะครับ นี่ดูรอยตัดว่าน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ความยาวประมาณ1 เมตรเลยเดี๋ยวผมตัดไปกันก่อน แบบนี้ก็มาลุ้นกันดู โอ้เก่าๆแล้วเพื่อนๆนะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ดูครับ โอเคครับผมเดี๋ยวบอกกันดูครับ ครับผมมาชมกัน โอ้ น้ำหวานนะครับ น้ำหวานล้วนๆไม่มีกี่ต้นเลย โตรังไม่มีโตไปปื้อแล้วครับเพื่อนๆยาวนัดเลย มันโอยแล้วว่าน้ำอันมาต้นเลย มันดูอีกมุมนึงครับผมเพื่อจะจำหัวน้ำ ชัดเจนครับผม โอ้ยสวยจัดสวยจัด สวยมากอย่างนี้ครับผม ดูครับเพื่อนๆ หัวน้ำนะครับ สุดเหลาครับรถตีซ้ำครับ รังย่อยนะครับ โอเคครับผมตัดกัน โอเคครับเพื่อนๆตัดกัน ตาจะโตยนะครับ ให้ปันนิดนึง น้ำว่านพี่นะครับเพื่อนๆ มีกี่ต้นอยู่ด้วย คนเลยครับผมเกือบกดอุ้งเลย โอเคครับผมตั้งอย่างไรไม่ได้ ตัดอีกชิ้นนึงครับผม ชิ้นที่สองด้วยแล้ว มันเพิ่งอย่างอ่อนนะเพื่อนๆสองชิ้นแล้ว อุ้ย ตัดด้วยแบบนี้ ชิ้นที่สามครับเพื่อนๆ กินตีเซ่ครับผม กินตีห้านะครับ ยอดครับสุดยอด น้ำมันล้วนๆ อาจจะไล่รูแล้วเล็บเปื่อนๆนะ ไม่ตึงอะไรนี่ คนนี้เกือบต้องกดอุ้งนะครับผมประมาณ3 โล เต่งนิดนึง หัวนอนออกนะครับ นอนนี่สำคัญนะครับ ผึ้งจะไม่ตำบลน้ำโตจะมีนอน โอเคครับผม เสร็จภารกิจโอ้ย ผมว่าเกือบ10 โลแล้วเบิ่นๆเนอะ น้ำว่านสุดยอดแล้วครับรังนี้เพื่อนๆ โอเคครับผมนี่ครับผมโรยครับน้ำว่านล้วนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆอย่างนี้สามวนเลยไม่เคยตามผิดหวังนะครับ นี่ครับเป็นตัวหน่อยละก็มาลุ้นกันแล้วครับเพื่อนๆน้ำว่านก็ยังมีนะครับไม่เอานะครับไอ้ที่เลื่อนๆนะครับไว้ก็ได้กินนะครับ ลงครับผมเดี๋ยวมีตัวมาต่อยละ ลงรับมาตึ้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวมันมีตัวกินน้ำมาด้วยครับมันตู้ในเรือประมาณตามครับไม่กินในเรือแล้ว เฮ้ย นี่ครับดูว่าน้ำครับผม อย่างงนนะครับ เต็มด้วยลาวเพื่อนๆเนอะ ยังโอเคกวดเลยผมเดี๋ยวเลยเนาะ
มันระยะเวลากิน
มัน
แหมอุ้ยเนาะ
ยังกันแล้ว
ไม่ร้อยเลย ร้อย นึกอย่างนี้
ดูครับเพื่อนๆ กินนะครับเกือบ10 ลูกแล้ว
มันเพิ่งลงไหมวะ
แต่ก็เราจะไปทางนี้โลดตายเลยไปจากเราคนที่
จับก็ยุ่งวันนั้นผมจับ
ครับ
เตียดจิบเร่ได้
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเอาน้ำว่านได้ตุ้ง
ฮะ
ก็ยุ่งคืนว่าจับ
แล้วก็ ไปต่ออีก
เออเห็นไหม
ได้รังแล้วนะครับ ไปติดตามชมนะครับเพื่อนๆว่ารังนี้อีหมากไม่หมากนะครับเดี๋ยว วางนี้ใช้ตุ้งขนนะครับ
โอ้ยอย่าได้ดูจริงเลย
รอบนี้รอบที่3ไม่ผิดหวังนะครับรอบที่4ถ้าอยู่แล้วอะก็อะไรผลนี้นะครับ <laughs> มากกว่านี้ก็ดีนะครับ
ร้อยร้อย ทุกเบอร์เลย
โอเคเพื่อนๆนี่ครับมาทีมฮันเซ่คนลาวอันนี้
มันก็ยึดอ่ะ
ยังมีอีกรังนะครับเดี๋ยวมันกินน้ำบินขึ้นมาที่ตรงเรายืนนะครับแต่มันหยุดเลยเดี๋ยว
มันมาอยู่ไม่กี่วันนะ
เออแน่นั่น
ก่อนมาดูกันไหมล่ะหลังนี้จะกินน้ำ
มันเพิ่งร่างต้องมาลงต้องเราไปจับ วันนี้เพิ่งร่างมามันลงไหมต้องเราไม่กี่วันเราจับ
<laughs> โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ปิดเพียงแต่นี้นะครับผม ฝากติดตามไปเจอกันใหม่คลิปหลังแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ได้นั่นเลยว่าได้รางวัลนี้ที่รังยิงไปเดียว
ไม่เชื่อ